โอ้ยนี่ยังกับพ่นยา
น่าดิ เป็นฮอปราบศัตรูพืชนะนี่ มันพ่นเอาท่อมันออกท้าย ได้อีก2 นาที ที่บินที่ไม่ได้เดินทางอย่างนี้ไหม
ถ้าเดินทางมันได้ยินอยู่
ไม่รู้ว่า ไม่มันหมายถึงว่า <coughs> มันจะน้ำมันมันจะกินมากขึ้นหรือเปล่าเดี๋ยวเช็คดูก่อน เฮ้ยอันนี้สวยเฟรมนี้สวย
อืม บรรยากาศใน 3D
ก็รวมๆให้ดูกันในหลากหลายสไตล์ไม่ว่าจะเป็นเล่นลำเปลือยๆนะครับลำมากาคิดหรือจะเป็นลักษณะของสเกล
ในวาไรตี้ อืม มาสเกลนะฮะ
ใส่สเกลแบบ body โน้น body นี้หรือจะเป็นแบบ
อืม
stunt เล่น 3D ว้าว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 ก็ทำได้ดีนะฮะ
อืม ครับอืม
แล้วก็ที่สำคัญอันดับในการแข่งขันในลีกระดับสากลเนี่ย
อืม
อันดับเริ่มดีขึ้น
ครับ
นะฮะสู้พวกแบรนด์ใหญ่ๆ
พอคนเริ่มแพร่หลายเล่นแพร่หลายกันละ
นะครับ แล้วก็ฮอนี่ก็ไม่ใช่ว่ายี่ห้ออื่นไม่ดี
อืม
ชอบยี่ห้อไหนก็เล่นยี่ห้อนั้นแหละสรุปนะฮะแต่ขอให้มีอะไรนิดนึงฝากไว้ด้วยความเป็นห่วง
ครับ ใช่ อ่าฮะพอเดี๋ยวซื้อยี่ห้อแปลกๆถูกๆมาแล้วอะไรหาไม่ได้คุณนกโอ้โหทีนี้ก็ทิ้งทั้งลำ
JR นี่ก็เล่นได้นะครับ ไบลอนอะไรเมื่อก่อนโจอี้ไบลอนอะไรพวกนั้นเนี่ย
บาลอนนั่นแหละ
ก็ไม่มีเหลือแล้ว
ก็ทิ้งไปทั้งลำ
เพราะทิ้งทั้งลำแล้วเพราะไม่มีอะไรก็ไม่เป็นไรก็
อ่าฮะ ครับ
ถ้าสะสมก็เก็บกันไปนะฮะแต่ถ้าจะเล่นเอาแบบจริงจังเนี่ย
อือฮึ อืม
ก็เอาที่มีอะไร
ครับ
อันนี้ฝากไว้เป็นข้อคิด
อือฮึเพราะทุกอย่างอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้
นอบครับ ใช่
แต่ต้องอยู่บนพื้นฐานของความไม่ประมาทคุณนก
อย่างเมื่อกี้ท่านประธานของจีนก็โทรมาหาผมเรียบร้อยแล้ว
นะฮะ นั่น
บอกว่าของจีนเนี่ย
บอกเปิดสายการผลิตให้เต็มที่
ต่อไปจะพัฒนาผมให้กำลังใจท่านไปแล้วบอกว่า
นะ แกบอกจะทำเจ็ต ราคาเครื่องละ 20,000 นะ
นี่เครื่องเจ็ตจีนกำลังจะมารอนิดนึงรอนิดนึง
จากราคาแสนเหลือ20,000
ฮาละครับทีนี้
ครับทีนี้พี่ไทยก็จะจุกนก
มาทีนี้หลังคาบ้านผมไม่ปลอดภัยแล้วเนี่ยอาจจะมีเครื่องเจ็ตเอกชนมาตกได้แน่
<laughs> นะอืม
แม่คุณอ๊อฟ
นี่ก็ต้องรออยู่
ที่ ครับ
นะฮะ ว่าของไทยนี่แสนกว่า80,000ถึงแสนกว่าเฉพาะเครื่อง
ของไทยก็ไประดับโลกนะคุณอ๊อฟนะ PST Jet เนี่ย
ครับ ใช่
ผมชอบมากเลยนะผมไปดู
แต่ของเขาลิขสิทธิ์เขาจะแพงไงใช่ไหมเพราะที่คุยกันดูก็คือว่า
ครับ แต่ด้วยต้นทุนมันก็จะต้องประมาณนั้นถ้าเป็นวัสดุเกรดนั้นนะฮะสเปคแบบนั้น
ใช่ อืม ครับ
ชิ้นงานแบบนั้นวัสดุ
อืม
สวยๆสเตนเลสอะไรต่างๆเนี่ย
เพราะว่าอายุการใช้งานเขาจำกัดตรงที่อายุการใช้งานเป็นแสนชั่วโมง
เขาใช้ได้ใช่เขาใช้ได้เป็นแสนชั่วโมง
อ่าฮะ
ฮะเราอยู่ถึงเหรอ
<laughs> นี่
ครับ แล้ว
ก็ซื้อมาปุ๊บก็ หมื่นไอ้109,000ชั่วโมงแล้ว <laughs> บินอีก10 ชั่วโมงก็ตก
เมื่อกี้ผมเห็นคุณอ๊อฟจะพูดเรื่องรถ
นะ นั่นใช่
มีเรื่องรถอะไรมาฝากคุณผู้ชม
ก็มีอันนี้บรรยากาศของการแข่งขันรถไฟฟ้าคุณนกระดับมืออาชีพ
อ๋อครับครับครับ
Professional
ครับครับ
RC Racing
ครับ
นะโอ้
เรามีภาพบรรยากาศ
ที่สนาม
การแข่งขันรถไฟฟ้านะครับทั้งสนาม RCS ของพี่ตู่นะฮะหรือจะเป็นสนาม
RCS FRC
FRC ของพี่แป้งนะฮะมาฝากกันสำหรับสมาชิกรถไฟฟ้าเป็นบรรยากาศเก่าๆนะไม่ใช่ว่าอัปเดตอะไรมากเป็นบรรยากาศที่ผ่านๆมา
ครับ ครับ ก็คือ ให้คนที่
อยากให้น้องๆที่เล่นรถอยู่หน้าบ้านเนี่ย
อยากเล่นรถอยู่รู้ว่าเขาต้องเล่นอะไรบ้าง
รู้ว่าเขามีการแข่งขันกัน
ครับ
มีสนามแบบนี้ แข่งกันแบบนี้
รถเขาเร็วอย่างนั้น
รถเขาสีสันประมาณนี้
นั่นใช้อุปกรณ์อย่างนั้น
เครื่องมือบนโต๊ะเขาประมาณนี้ อะไรอย่างนั้นดูเป็นแรงบันดาลใจก่อน
ครับ
วันหนึ่งน้องอาจจะเข้ามาเรียนกรุงเทพนะครับ
นั่น
มาโตในกรุงเทพมาทำงานในกรุงเทพแล้วก็ลองไปร่วมแข่งกัน
น่ะ
มันไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตายคุณอ๊อฟเขามีเปิดแข่งทุกเดือนเหมือนกัน
ครับ ใช่แล้ว
นอกจากลีกนานาชาติคุณต้องเล่นให้ดีแล้วก็ไปร่วมแข่งขันกับเขาใช่
สะสมคะแนนเพื่อจะขึ้นไปแข่ง
แต่ว่าตามสนามอย่างพี่ตู่เองอย่างพี่แป้งเองนะครับ FRC เนี่ยเขามีการจัดเป็นของสนามอยู่
ครับ
ถ้าคุณผู้ชมทำรถเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะอยากจะไปร่วมแข่งอยากไปสมัครแข่งได้เลยถ้าสมัครน้อยมากหลักร้อยบาทไม่กี่ร้อยบาท
ใช่แล้ว ครับ
ลงไปแข่งกับพี่ๆมือดีๆเราจะได้ประสบการณ์
เป็นการฝึกฝีมือ
อย่างผมเนี่ยไปบ่อย
ครับ
นะครับเมื่อก่อนนี้
คว้าถ้วยมาเพียบ
หลังอาย ไม่ได้ทำรถวิ่งไม่ทันเขาเกะกะเขาอีก
น่ะ นั่น
ก็ไม่เป็นไรลองไปแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับไปเจอพี่ๆเก่งๆไปแลกเปลี่ยนความรู้ที่สำคัญเราได้เพื่อนคุณอ๊อฟ
ครับ น่ะฮะ
ใครจะไม่ดีกับเราไม่เป็นไรแต่ที่ผมเชื่อว่าคนที่ดีๆก็มีอยู่ตรงนั้นเยอะ
นั่น ครับ
นะครับอย่างพี่กี้พี่เหียพี่อะไรต่างๆนะครับพี่เจี๊ยบ
นั่น นั่นครับ
นะครับเยอะแยะนะครับพี่อะไรนะที่รถเยอะๆอ่ะ
เพียบ มี
50 คันอ่ะ
พี่สาโรจน์
พี่สุโรจน์
ศิโรจน์น่ะโอ้โห
พี่สุโรจน์นะครับจะเป็นตาคิงจะเป็นใครดอกใครเยอะไปหมดนะฮะก็อยากให้เล่นกันอย่างมิตรภาพ
น่ะ ครับ ครับ
หนุกๆขำๆ
สนุก
มาแล้วแผ่น Hobby Club Hit Volume 1 รวบรวมภาพเครื่องเล่นบังคับวิทยุสนุกสนุกหลากหลายชนิดจากรายการ Hobby Club ไม่ว่าจะเป็นเฮลิคอปเตอร์ เครื่องบิน รถ เรือ ติดตามได้ในแผ่น Hobby Club Hit ชุดหนึ่ง ราคา 199 บาท วันนี้ในรูปแบบ VCD สนใจสั่งซื้อได้ที่โทร 0895339813 หรือ 023185296 ค่าจัดส่งฟรีทั่วประเทศ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบเฮลิคอปเตอร์น้ำมันบังคับวิทยุ คุณควรจะมีแผ่นนี้เก็บไว้ใน 3D บินให้ดูกันจะจะซื้อเก็บไว้รับรองไม่ผิดหวัง แถมท้ายด้วยภาพ Night 3D ติดกล้อง บินจริง ถ่ายจริง ราคาเพียง 199 บาทเท่านั้น วันนี้ในรูปแบบ VCD สนใจสั่งซื้อได้ที่โทร 0895339813 หรือ 023185296 ค่าจัดส่งฟรีทั่วประเทศ โปรโมชั่นสุดพิเศษมาถึงแล้วครับ กับแผ่นคอลเลกชันรายการ HOBBYCLUB 1 ชุดมี 10 แผ่น ราคาเดิม 1,100 บาท เราขายสมาชิกเพียง 599 บาทเท่านั้นจำนวน 10 แผ่น สินค้ามีจำนวนจำกัดครับ สั่งจองได้ที่ 02 318 5296 089 533 9813 086 526 0234 สั่งจองวันนี้ของมีจำนวนจำกัดนะครับ เก็บสะสมไว้ดูกัน มันอย่าบอกใครดูได้ทั้งครอบครัวเลยครับ